สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับซีรีส์ส่งเด็กนาผมเล่นให้กันต่อนะครับเพราะว่ามันมีอยู่นะคนส่งมาผมก็รีบทำให้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของคุณปรินพาเพลินนะครับสองแปดสองศูนย์นะครับไปเขาบอกว่า เป็น ดี เค บัฟมือว่ะ ที่จริงไม่ต้องบอกก็ได้นะครับผมจะได้ตื่นเต้นนะครับตอนเอาไปกดดูเองนะครับทีนี้รู้กันแล้วทีนี้ก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาสิ ดี เค บัฟมือยังไงสิ แดงเขียวนะครับ ไปลุยเลยละกัน
Up Golden.
เจ้าจะรู้จักความกลัวของจริง
อย่าอย่าอย่า
เจ้า จะต้องเจ็บปวด
อยากได้ turn หนึ่งด้วยอ่ะอันนี้เก็บไว้ก็ได้ มาไหม turn สอง มอบพลังโจมตีและพลังชีวิตของ minion ตัวนี้ ให้ minion ฝ่ายคุณหนึ่งตัว
เสร็จแล้ว
แล้วก็มีรีดเค้นเลือดนะครับ บวกหนึ่งหนึ่ง ให้กับ minion ทั้งหมดบนมือ โอยาบวกสองบวกสองนะครับอันนี้ รีดเค้นเลือดมาอีกแล้ว
ใส่แล้วดูดีถูกใจเจ้าแน่นอน
ตี ไอตัวนี้มาก็บัฟให้ตัวอื่นได้นะครับบนสนาม ช่างตัดชุดโชว์ผมไม่เคยใช้เลยนะตัวนี้นะเออเข้าท่าเหมือนกันนะ ว้าวสัตว์ยักษ์นะครับเป็นอันสัตว์ยักษ์อันนี้ใช้ศพสองศพเพิ่มพลังโจมตี อืม
สวยตะลึง
บัฟต่อไปครับ เถินห้าลงนี่เลย Overlord Rune Rock ทำลาย แล้วก็เสกแมง นี่ก็เป็นวอลล็อกนะครับ อันเดดยักษ์มีปีศาจด้วย บัฟก่อนเหรอ
เนปาเรียนตายแล้ว เราคำรามปลุกใจ เสร็จแล้ว
อย่า เขาจะเริ่มตั้งตัวแล้วนะ โอ้โห จะสู้ได้ไหมนะ บวกพลังโจมตี บวกตูดด้วยครับสำหรับอันนี้
อ่า บริจาคเลือดเหรอ
โอ้ลืมตีก่อน น่าจะตีก่อนนะครับได้บัฟสองตัวนี้อีกตัวละหนึ่งนะ เซ็งเลย สิบสอง สิบเอ็ดแล้วนะครับตัวนี้นะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห จะฆ่ายังไงครับ
ข้ามีศัตรูร้ายกาจขึ้น
จะฆ่ายังไงครับเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย รายหนึ่งด้วยสิบ สิบเจ็ดนะครับโอ้โหยังไงล่ะ เพิ่มตูด โอ้อับบัฟอีกก็ไม่น่ารอด โดนตีขี้แตกเลยครับเนี่ย ไปทำให้ดีที่สุดนะครับ หาทางรอดไปก่อน
พลังสลับขั้ว
ไม่น่ารอดนะท่านผู้ชม ดับลมหายใจ นะทางรอดของเรา ดับลมหายใจซึ่งยังไม่มานะครับ จั่วก่อนเนาะ
อ่า บริจาคเลือดเหรอ
จะตายแล้ว โอ้โหเจ็บครับ ลงสองอันนี้นะครับเพื่อรอด
ใกล้จะหมดแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยฆ่าตัวนี้อ่ะ
ถอยกลับไป
โอ้โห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 
แล้วข้าจะฆ่าเจ้าอย่างปราณี ไป
ยังไงสิ
เรายังไม่หมดธุระกับเจ้า
ชุบชีวิตอันเดนขึ้นมา ไปเพื่อน
น่ากินจังเลย สลับหัว
ฮิวมา ก็เท่านั้นนะครับเหมือนว่าจะตายง่ายๆเลยทีเดียว อ๋อ ทำลายบินเนียน
ถอยกลับไปแล้วข้าจะฆ่าเจ้าอย่างปราณี
เจ็บครับ
เรายังไม่หมดธุระ
เสกอันเดขึ้นมาอีกโอ้โห อ่ะจัวครับ อันนี้ผมก็เคยทำไปในช่องแล้วนะครับสำหรับ Undead Warlock นะครับ อะไรครับเนี่ย อืม ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยนะจั่วสิ อ่าลงโล่มาป้องกันตัว
เสร็จแล้ว พลังสลับขั้ว
ก็ไม่น่ารอดอยู่ดี
หยุดเลยเจ้านกกระจอกหัวทึบ
ตาย ตาย ตาย
ข้าคือมอร์กานิส ข้าคือมิรา
ไม่ฆ่าเราด้วยนะโอ้โหสุดยอด อยากจะเล่นเพลินๆนี่ไงตายซะสิ เป้า เรียบร้อยโรงเรียนจีนผ่านไปหนึ่งตา เจอกับพาลาดิน
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ ตอนนั้นเจ้าหยุดข้าไม่ได้
อ่ะเล่นได้เล่นได้ได้มีบัฟนี่ตัวนี้บัฟได้
ตอนนี้ก็ไม่มีทางทำได้
สาวกใหม่ คาฟอร์เอ๊ะ อ๋อนี่ไงเมทัลเสียงประสาน ไม่ขึ้นมือนะครับ
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
ดับลมหายใจ
ข้าเก็บเจ้าใส่ถุง
สองศพ
รายงานตัวครับ
โดนตีเล็กน้อย
ความหวังริบหรี่
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
แต่เราจะสู้
อ้าว เอ่ออย่างนี้ก็น่าสนนะ บับมือไปก่อน
อ่า บริจาคเลือด
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ เนปาเรียนตายแล้ว เราคำรามปลุกใจ
บับมือ โล่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโนไม่ตาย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 โอ้ตาย นี่ก็บัฟมืออีกนะครับโอเค อยากฆ่าตัวจั่วจังเลย อืม จุย โดนตีตายง่ายๆเลยนะครับ จั่วสองใบเลย
รายงานตัวครับ
บัฟอีกครับ นี่บัฟสี่ใบบนมือ
อ่า บริจาคเลือดเหรอ
ซีรีแอกตัวใหญ่อย่างเบิ้ม
อย่าแม้แต่จะคิด
จั่ว ตีหน้าแล้วมั้งเนี่ย อือหือ เสียดายตัวนี้ไม่ได้บัฟอ่า ฮิวก่อนไหม
เอกภาพ เที่ยงตรง
บอม
ขอหยดเดียว
จั่วไป เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกความข้าจิตใจดีเหมือนชาว
ตายแล้วครับโดนเสกเหลือหนึ่งหนึ่งครับ
ห้องจัดแสดงเปิดให้ผู้ไร้มลทินเท่านั้น
ใบหลังบอร์ดไม่มีนะ
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
ถ้าโดนนำบอร์ดไปแล้วนี่แก้ลำยากมากเลยนะครับโอ้ยเจ็บ ยังเจ็บอยู่นะครับโอ้ย ฮิวอะ
น่ากินจังเลย
ขอหยดเดียว
ฮิวกลับมาแต่บอร์ดโดนนำไปแบบเยอะมากเลยนะครับ
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
ปะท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 ะ เอาบัฟครับบัฟได้บัฟไปครับปื้อ บัฟได้บัฟไปครับทำให้ดีที่สุดนะครับเราต้องเล่น ให้ดีที่สุด เพราะคุณส่งเด็กมาแล้วนะผมต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะเพิ่มเต็มที่แล้ว ยังไงสิ ตายไม่ตาย ตับนะครับ ตีไปตีไป ตีไป
การ์ดข้าใกล้จะหมดแล้ว
ตีเข้าหน้าไปเรียบร้อย ปรึบปรึบปรึสองตาผ่านไปยังไม่พบชัยชนะ <coughs> ฟื้บมามีซีรีแอกขึ้นมือกับตัวตลกหิวโซ turn หนึ่งไม่ขึ้นมือเลย turn หนึ่งมีแค่สองใบเท่านั้นนะครับสำหรับ deck นี้นะที่เขาส่งมาให้
ข้าจะไม่ยอมถูกทิ้ง เจ้า
เจอกับวอริเออร์
จะต้องเจ็บปวด
วอริเออร์ เก็บไว้นี่ลายห้าเท่านั้นเลยนะครับ ได้ลายสามขึ้นมือมาแต่ตัวนี้ไม่ประโยชน์นะครับถ้าไม่มี minion อยู่บนสนาม ก็คงต้องพลังฮีโร่ตีไปก่อน ได้เนรูเบียนมาโอเคอยู่นะครับต้องรอใบ buff ขึ้นมือ เมทัลเสียงประสาน
สถานการณ์ไหนก็เอาตัวรอดได้หมดเลยนะ
พูดมากครับปิดไป คู่แฝดทับแฝด อือหือ โอเคครับใบจั่วนะลองจั่วสิ
ซิทาเดลยืนหยัดมั่นคง
มาแล้วครับเมทัลประสานเสียง บวกแค่สองตัวเองนะครับ เอาบวกสี่ตัวน่าจะดีกว่า
อุดมด้วยธาตุเหล็ก
บวกสองใบ แม่เจ้าไปไม่เป็นเลย ได้สองอันนี้นะครับจบเทิร์น
เสร็จแล้ว
นี่น่าจะเป็น buff warrior เขาก็ buff เหมือนกันนะเห็นไหมจั่วไปสองใบด้วยนะครับ ไอยารายสี
ข้ามองหน้าเจ้า
ลบล้างเวทมนต์อ่ะ turn ห้า เวทมนต์ไล่ห้านะครับ อ่าช้าลงไปหนึ่ง turn ลงนี่ไปละกันฮิว
น่ากินจังเลย
สินชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
อืม เลสโกสิครับ ตี แล้วก็บัฟตัวนี้ ตี <coughs> เอ้ยชนะแล้ว <laughs> ปั๊บปะดะปะเอ้ยชนะแล้วเว้ยแต่ตานี้มันเร็วเกินไปแถมให้อีกตา แถมให้อีกตานะครับ
แด่แฟนๆของข้า
เจอกับ please
เพลงนี้เพื่อทุกคน เจ้าจะต้องเจ็บปวด
อ่ะเก็บไว้นะครับ เออ turn หนึ่งมาแล้ว turn หนึ่งนะครับ แล้วก็มี turn สามจั่วได้ ตัวสองตัวนี้ดีสลับการ buff นะครับ ก็เลยเก็บไว้นะ ทั้งเนรูเบียนและคู่แฝดครีบแฝด คุณพี่คนนี้เขาช้าจังเลย overload heal นะครับ แน่นอนเลยอ่ะ
ข้าเก็บเจ้าใส่ถุง
ฮิวนะครับตัวนี้ ว้าว ต้องฆ่าด้วยอ่ะ นี่ไหม อืม ต้องฆ่านะครับไม่งั้นเขาจะออกแมงมาไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับเราจะไปไม่เป็นนะครับ มาอีกตัวฮัลโหลโลโลจะฆ่ายังไงก่อน ดับลมหายใจได้ไหม โอ้คนดับลมหายใจนี้สุ่มเลยนี่หว่า นึกว่ามันจะฆ่าสองสามนะครับไม่ได้ฆ่าแล้วไปยังไงในทีนี้
ข้ายังสู้ได้สบาย
ต้องฆ่าตัวนี้แล้วฆ่าไม่ได้ เอาขึ้นมือ อือฮึ มาละบัฟมือว่ะ เดี๋ยวค่อยใช้ไหม ตัวเราน้อยอยู่เลยอ่ะ จั่วก่อนไหม
ความตายเรียกหา
บึ้มตัวนี้ไป บัฟมือตอนนี้บัฟวะงั้นเราไปไม่ได้แล้วนะครับ
พรสวรรค์ด้านมนตราช่วยให้เรารู้แจ้ง
บัฟไปซะงั้นเราไปไม่ออกนะ จะพลิกบอร์ดยากนะครับ ลงไปก่อน
แสงฉายขจัดทำลายมลทิน
จัว
ที่ทำแบบนี้เพราะข้าหวังดีนะ
โอเค
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
ฟื้นฟูเกินจะได้รับพลังโจมตีบวกสองรีบฆ่ามันก่อนดีกว่า
คลื่นพลังมนตรา
แล้วคงต้องลงโล่แล้วล่ะ เข้ามา แลกแล้วโอเค ขอจั่ว สร้างแมงเพิ่มอีกหนึ่งตัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เนปาเรียนตายแล้ว เยือกเย็นเป็นน้ำแข็ง
ปล่อยมันนะปล่อยมันลงไปอีกก็ได้เหรอ ไม่ให้จั่ว แล้วก็เหลือมินเนี่ยนไว้ทำทุน ฆ่าได้อีกตัว
เรากำลังปลุกใจ เสร็จแล้ว
อ้อมกอดของความตายไม่อ่อนโยนหรอก
เอาละได้บัฟมือเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเราจะฆ่าไอ้หมอนี่ซะ ใช้สาม กับสี่โอเค จั่วก่อน
เยือกเย็นเป็นน้ำแข็ง
ไม่ต้องฆ่ากันฆ่าดีกว่าเราจะตายแล้ว
ข้ามองหน้าเจ้า
ลบล้าง เวทมนต์
สง
ไม่ให้เว้ย ลบล้างเวทมนต์ไปค้นพบเวทมนต์ความมืดหนึ่งใบ
ข้ายังสู้ได้สบาย
ไม่มีปัญหา
บริจาคเลือดเหรอ
ใส่แล้วดูดีถูกใจเจ้าแน่นอน
ธรรมดา
ตี <coughs> เอาครับเอา อือหือ ขุด อ้าวธรรมดา ได้เวลาตีหน้าแล้ว
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
ขอหยดเดียว
ยังไงสิ เคลียร์บอร์ดไม่ออกตายแน่ๆบอกเลย ค้นพบต่ออย่าได้นะลายสี่ไอ้ตัวนี้นะครับวาจาแห่งความมืดนะ ถ้าได้นี่คือเนี่ย มินเนี่ยนเราสี่ตัวตายห่าไปเลยนะครับ โอเค ลงไม่ได้ไง โดนตีแน่นอนแล้วครับ โอเค
พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
ขอหยดเดียว
ตาย ตาย ตายซะ วู้
เก่งจริงๆ ใครคิดอยากเป็นศิลปินเดี่ยวบ้างไหม
ปรับปะระปาก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ กับเดธไนท์บัฟมือของคุณ ไอ้นะ พิลาพาเพลิน เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ